มอเตอร์เวย์
เดินทางเดินทางจะถึงบ้านต้องผ่านมอเตอร์เวย์
I highway
มีไฮเวย์และมีมอเตอร์เวย์ด้วย
Tonight I love Chicago.
โอ้โห อันนี้เน้นจริงๆ I love Chicago
How my kiss เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้บ้าเพลงนี้ไม่มีฉาบ เป็นกลิ่นกลิ่น
ผมแต่งแต่งเพลงอยู่เพลงครับผม อ้อนย่าขอเมียครับไหนคุณลองร้องเลยฮะ ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า หลา
ย่า
นมา
ย่า
ย่าจ๋า
อันนี้ อันนี้มันหญ้าหญ้าที่วัวควายกินอ่ะ ไม่ไม่ใช่หญ้าอย่างนี้
คุณย่า
คุณย่า
อ๋อถ้าพูดอย่างนี้ก็รู้แล้ว
เออ
ย่าจ๋า
อันนี้มันหญ้าควายกิน เรียกสิ คุณปู่
คุณปู่
คุณย่า
คุณย่า
เอาย่าคำนี้ ย่าคำนี้อ่า ย่าจ้า
ย่าจ๋า
อันนี้มันหญ้าควายกิน ย่า
ย่า
ย่าจ๋า
ย่า
จ้า ไอ้เสม
ผิดตรงไหนวะก็ย่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปู่ย่า
เนี่ยย่าอย่างนี้เลยเนี่ย
อ๋อเราตั้งใจเกินไป
เออ
ย่า
เนี่ยย่าคำนี้เลย
ย่าจ๋า
เนี่ยย่าควายกิน
เฮ้ย
คือน้องคนนี้มันมีความสามารถผมก็อยากให้ในห้าง
ใช้คำว่าน้อง
ครับ
นี่สองคนรวมกันอายุเท่ามันหรือยังเนี่ย
เพลงนี้ดีกว่า อ้อนย่าขอเมีย ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมียเออ
ย่าจ๋า
อารมณ์เพลงเราไปหาคุณปู่คุณย่าครับ ย่าจ๋า หลานมาอ้อนย่าขอเมีย
ย่าจ๋า
อันนี้ที่ที่ที่ย่าน่ะอันนั้นมันคือย่าที่วัวควายกิน มันคนละย่ากัน คุณย่า
คุณย่า
ย่าจ๋า
ย่าจ๋า
เอาย่ามาแล้ว เหมือนกันเลย ย่าครับ
ย่าครับ
นี่แหละย่านี่แหละ ย่าจ๋าอารมณ์
ย่าจ๋า
ตั้งใจตั้งใจเราต้องตั้งใจดิ อย่าถอดใจตั้งใจ มุ่งมั่น
ไม่เข้าใจอารมณ์เพลงก่อน
ขอโอกาสสักทีครับ
ย่าจ๋า
ย่า
ดูดู ดูดิหัวแตก
พ่อกำนันครับเออนักร้องนักร้องปวดหัว
แม่ได้ได้ต้มเส้นไปดีจังเลย
ที่ฉันมาในวันเนี้ย
ลักษณะวันนี้ขยันได้ไงวะ โอ้จะกี่ปีแล้วไม่เคยแต่งหน้าขนาดนี้
ไอ้นี่ ใส่กางเกงเผื่อโตเลย ใครอะคุณพ่อใครคะ
เฮ้ย
อันนี้เสียเสียเสียเรา
อ๋อเสียสวัสดีค่ะ
หวัดดีหวัดดี
เสียมาหาใคร
เอ้ยเอ้ย
กี่วันแล้วเฮ้ย
เสียเสียมาใครเนี่ย
กี่วันแล้ว กี่วันแล้วต้องให้เสียมาเนี่ยกี่วันแล้ว
ไม่อยากจะถามกี่วันแล้วบ้าขนาดนี้
นั่งก่อน
พี่เป็นนี่เสียเหรอ
ฮะ
ก่อนพูดอะไร
ดอกเบี้ยไปส่งบ้างไหม ถามหน่อยดิตอนไม่มีพูดยังไงจำได้ไหมพูดยังไงพูดยังไง
ใครครับ
พูดยังไงไอ้
เอ้า
ยังไม่ถึงเวลา ใจเย็นได้ไหม
มันหลายครั้งแล้วเสีย
ใจเย็น
ก็มีของเค้น
ใจเย็น ใจเย็น
ครับครับ
ใจเย็น
ครับครับ
เดี๋ยวไม่ถึงเวลา
ครับ
เดี๋ยวให้เสียเข้าไปเคลียร์เองไป
นี่เป็นใครเนี่ยได้ยืมตังค์เสียป่ะ
ฮะ
ผมไม่ได้ยืมหรอกครับ
ไม่ยืมตังค์แถวนี้ฮะ
บ้านผม
เข้าไปไปละว่าติดบัตรติดไข้บัตรโคโรนาเหรอเข้าไป
ผมยอมติดดีกว่าผมอยากเห็นอะไรของนะ รูปร่างดูคิ้วไม่ไม่น่าเป็นคนดุอ่ะ หน้าตาเหมือนคนยอมคนไม่สู้
ไม่ได้ยืมตังค์แล้วป่ะเสีย
เปล่าหรอกครับ
เปล่าเข้าไปข้างในเลยไม่มายุ่งเรื่องชาวบ้านเขา
ใจเย็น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 
ทั้งต้นทั้งดอกทั้งกิ่งไม่เคยสนเลย
มีดอกมี มีดอกมีกิ่งด้วย
อย่าให้อย่าให้หนวดหลุดนุ่ม
คืน มันคือหน้าที่ของฉันเข้าใจไหม
มันไม่ได้หรอกเสีย
ใจเย็นใจเย็น
คนข้างบ้าน
อะไรอะไอ้เขา
ใจเย็น
เสียฉัน
เฮ้ย
โอ้ยตีตีอย่างนั้นลูกเลย
ฉันฉันบอกกับแกแล้วไงเรื่องนี้
มันติดนานไปเกินไปแล้วเสีย
ฉันจัดการมันเอง
เสียให้โอกาสมันเกินไป
ฉันจัดการเอง
คนอื่นยังเสียไม่ให้โอกาสขนาดนี้
อย่าถึงมือแก ใจเย็น
อันนี้ของผมครับ
อะไร
อันนี้ของผมผมผมของผมครับ
เขาให้สั่งสอนแป๊บเดียว มานี่เลย
โอ้
work work
Work
point
Point
อ่านว่า
Work Point
แปลว่า
Work Point
จุดแห่งความสุดยอดจุดแห่งความสุดยอด
สั่งสอน
พี่บอกแล้วไง อย่าไปทำเขาพี่พี่ขอร้องได้ไหม แบง ตายยังไงวะ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
เจอตักสี่เทปเหงาฉอยเลย มึง หัวแตกแน่
พูดความจริง
เองพูดความจริงเอาไปไปไปฉันไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวขากลับสั่งเขาว่าไม่นั่งกินเอาเส้นเรียวนะ
เส้นอะไรนะ
เส้นเรียว
เส้นเล็ก
มันมันมันเล็กแต่มันมันมันเล็กกว่านั้นอีกไง
หมี่ขาว
เออไม่ใช่ เส้นเรียวเล็กๆอ่ะเส้นเรียวอ่ะ
พี่ไปกินแล้วอื่นเถอะ
เออ
งั้นเอาเส้นใหญ่แล้วกันที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผ้าขาวม้า
เออ
สองห่อ
ร้านผมไม่ไม่ไม่ขายครับผม
งั้นก็เหลาดีกว่าเอาเกาเหลาเลยไม่ต้องใส่น้ำ
อ๋อกะเหลาแห้ง
ไม่แห้งที่
น้ำคลุกคลิก
ไม่ไม่เอาเลย ไม่เอาน้ำเอาเกาเหลาอ่ะ
กลับบ้านไปกินข้าวที่บ้านพี่ป่ะ
แล้วแล้วอ่านตามสั่งมีเปล่า
มีมี
เอาโจ๊กแล้วกัน